เดิมแท้นะครับ อยากจะบันทึกไว้เป็นองค์ความรู้ที่ได้จากไต้หวัน วันสองวันนี้ลองมาจับปากกาเขียนบันทึกประจำวันพบว่าโอ้โหเขียนแล้วมือสั่น แสดงว่า เรารู้เลยจากประสบการณ์ที่อยู่ไต้หวันว่าแถวเนี้ย เลือดลมมันอุดตันละนะ ถ้าเป็นแพทย์แผนไทยก็ต้องไปนวดไป ครั้งละ500ให้เขานวดต้นแขนนะครับแต่นี้ผมเนี่ยมีความรู้เชิง ตบ สะบัดภาษาจีนเขาเรียกว่า ไพตาละผมก็ซื้ออุปกรณ์ของ คนจีนไต้หวันมา ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้อันนี้อันละประมาณ 2,000 บาท อันนี้ใหญ่ขึ้นอันละ 2,500 นะครับใครไปไต้หวันอย่าลืมไปซื้อมาด้วย อยู่แถว หัวลำโพงไต้หวันนะตรงไทเปหัวเจอจั่นนะครับ ใต้ดินเขาอะ มีหลายแบบ ถูกกว่านี้ก็มีแพงกว่านี้ก็มีแต่ผมซื้อคุณภาพที่ดีหน่อยนะครับ แล้วก็เอามาตี ตรงจุดที่เราเจ็บเนี่ย ตีตามแนวเส้น นะทีนี้ผมตีมาถึงหัวไหล่เลย เพราะว่าเลือดลมมันเริ่มอุดตันเราอาจจะออกกำลังกายไม่พอหรือไม่ก็ เดี๋ยวนี้ร่างกายเราหดตัวอายุ64 65แล้วเนี่ย มันก็จะมีเลือดคั่งเนี่ยตกค้าง ถ้าเราลองตีๆดูเนี่ยก็จะรู้สึกเจ็บละ ตอนนี้ก็จะลงหนักมากขึ้นตอนนี้ เราจะต้องมีความมั่นใจว่าที่เราตีเนี่ยเราไม่ได้ตีทำร้ายเราเป็นการตีรักษา แล้วก็ตบไปเรื่อยๆถ้าไม่ไหวก็ต้องใช้ พวกน้ำมันบาล์มบ้านเรานะน้ำมันพวกโอสถทิพย์หรือ น้ำมันที่ออกร้อนไม่ใช่ออกเย็นไม่ใช่น้ำมันมะรุมไม่ใช่น้ำมัน ที่ออกไปในทางเย็นต้องเป็นน้ำมันออกเหลืองๆไม่ใช่น้ำมันออกเขียวๆนะน้ำมันออกเหลืองๆนี่ผมยกตัวอย่างโอสถทิพย์ หรือพวกน้ำมันนวดเนี่ยน้ำมันนวด เอามาชโลมนะครับเพื่ออะไรเพื่อ <coughs> ไม่ให้มันอะไรอ่ะมันระคายผิวมากเกินไป แล้วก็เอาแท่งเหล่านี้มาตี ตีเข้าไป พอตีตีเข้าไปเนี่ยนี่ผมตีมาแล้วก็เพียงแต่จะมาสรุปเป็นองค์ความรู้เฉยๆนะครับ จริงๆเราไม่มีพวกเหล่านี้เราใช้มือตีก็ได้นะ ใช้มีหรือใช้ไม้ ใช้อะไรที่เป็นของบ้านเราไม้ไผ่เนี่ย เหลามาแล้วมาตบตบตบก็ได้แต่ว่ามันจะเจ็บมากแล้วก็ใช้เวลานานไอเนี้ยผมเอามาผสมผสานว่าของต่างชาติเนี่ยเขาจะออกแบบเป็นยางแต่ว่าเขาใส่พวกแร่ธาตุทูมาลินเข้าไปด้วย มันก็จะ ลดการอักเสบแล้วก็เพิ่ม ความเร็วในการกระตุ้นให้เลือดลมเนี่ยมันผ่อนคลายแล้วก็คลายสารพิษเม็ดพิษ โดยเฉพาะไขมันที่มันอุดตันอยู่เนี่ยตอนนี้ให้สังเกตดู ผมเห็นแล้วล่ะมันเป็นเม็ดเม็ดขึ้นมาเลย ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่เห็นไหมพอเราขยับ ปากกาเนี่ย มันสั่นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้บ่อยเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยได้เขียน ปากกาแล้วแต่พอมาจับปากกาเขียนบันทึกเนี่ยโอ้โหมันไปไม่ได้ละ ฉะนั้นเช้านี้ก็เลยมา ไล่ดูโอ้โหเส้นเนี้ยตึงหมดละมันอุดตันหมดละเส้นเนี้ย ไล่ขึ้นมาจนถึงบนนี้เลยนะครับ ก็จะมีจุดที่เราสามารถที่จะตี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 อย่างนี้ก็ได้ มันก็จะเบาลง แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่า เราตบเข้าไปเลยนะ ตบเข้าไปตรงร่องที่มันเจ็บนั่นแหละ พอตบเข้าไปมากๆเนี่ยผมเห็น แต่ไม่ทราบว่า ในวิดีโอเนี่ยจะเห็นรอยดำๆซึ่งเป็นเลือดพิษ คนที่ติดตามผมบ่อยๆ จะรู้ว่ามันจะมี ไขมันอุดตันอยู่ตามหลอดเลือดอะไรเนี้ย ซึ่งมันจะอยู่ลึกมาก ให้พอเราตบขึ้นไปแล้วเนี่ยตอนนี้ผมลูบดูเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆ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  เป็นอะไร เป็นลอน เป็นหลังเต่าตึ๊ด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 เลยนะ แต่พอมันตีไปแล้วเนี่ยมันก็จะคลาย มันไม่เจ็บเหมือนตอนแรกๆละ อันนี้เป็นศาสตร์ที่คนไทยไม่ค่อยเห็นเพราะคนไทยกลัวเรื่องเจ็บ บางคนก็ไม่ชอบนวด แต่นี่เป็นศาสตร์ของคนจีน เรียกว่าไพตานะฮะมีชื่อเสียงในประเทศจีน ในไต้หวันเนี่ยมากเลย หรือในหมู่คนจีนนั่นแหละเขาจะยอมรับว่า ท่องเจอบุทงทงเจอบุทงนะครับ ถ้าส่วนไหนที่เราเจ็บไม่ว่าจะเป็นเอว ผมนักสาธิตพวกหัวเข่าเพราะว่าหัวเข่าเราเดินเยอะ แต่ที่มือเนี่ยผมจะลองมาทำดูให้ดูนะครับ จริงๆใช้ได้หัวไหล่นี่ก็ใช่นะ หรือพวกต้นคอที่บางทีเรานอนภาษาไทยเรียกว่าหัวตกหมอนความจริงก็คือเรานอนแล้วเรา นอน เกร็งหรือกล้ามเนื้อมันเกร็งตัวเราไม่ได้ตบมันเนี่ย ใช้ สองมือตบเป็นอุ้งเนี่ยแล้วก็ตบอย่างนี้เข้าไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็เอาสาธิตเป็นองค์ความรู้ทั้งหมดว่าใช้ แท่งตวัดพิษตบก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะผ่อนคลายทำให้เนี่ยตอนนี้ผมจับอะไรเนี่ยได้ละ นะแล้วก็จะมีปัญหาพวกเป็นปัญหาพวกนิ้วล็อกอะไรพวกนี้นะ ถ้าเป็นปัญหาพวกนิ้วล็อกก็จะมาตีทางด้านหลัง หรือตีทางด้านข้างนี้นะผมก็เคยมีปัญหานิ้วล็อก ก็จะเอาแท่งอะไรเนี้ย มาตบเพื่อให้ เม็ดไขมันอุดตันเนี่ยมันโผล่ขึ้นมา ผมเลยตั้งชื่อมันไว้ว่าเป็นแท่งตวัดพิษ แท่งเอาตวัดเอาพิษที่อยู่ จมอยู่ลึกๆในหลอดเลือดเนี่ยนะ หรือนอกหลอดเลือดเนี่ยให้มันโผล่ขึ้นมา มันก็จะเกิดการไหลเวียนดีขึ้น นี่เป็นสิ่งที่ผมเขาเรียกว่าโกงความแก่นะ ไม่ใช่โกงความตาย คือคนแก่อย่างผมเนี่ยใช้งานร่างกายมันมากไปขนาดนี้แล้ว60กว่าแล้วเนี่ย มันน่าจะพัก แต่ถ้าเราจะไม่พักเนี่ย เราต้องมีศาสตร์องค์ความรู้ที่จะมาซ่อมแซมร่างกายเรา ให้มี สุขภาพดีเห็นไหมพอตีตีไปแล้วเลือดลมเดินดี นี่สีแดงขึ้นมาแล้วเพราะเราตีตีเนี่ยความร้อนก็มาการไหลเวียนก็ดีขึ้น มันก็สามารถที่จะขับ สารพิษออกไปจากร่างกาย แต่อันนี้อาจจะมองไม่เห็น แต่นี่ผมเห็นแล้วเป็นเม็ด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  ดำดำ แต่ในคลิปอาจจะไม่เห็นเนี่ยเป็นก้อนๆนะครับ ก็ ให้ไว้เป็นองค์ความรู้ 2-3 นาทีเผื่อท่านจะได้ประโยชน์ แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ต่อไป สวัสดีครับ